เอาละโอ้มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดใช่ไหม
อ่าใช่
ช่วงอ่าเลี้ยงโลมา
เลี้ยงโลมา
อ่าใครติดไฟไม่เห็นบอกเลยอ่ะร้อนนะเนี่ย ฮะ
<laughs> อ้าวมือแตะ
เอาหน้าแตะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เรามี
อ้าวมา
special menu
ครับ
อ่าจากจันทบุรีจากใจคนจันทร์
ใช่จะเอาจ้าจัดไป
นี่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  พระเอกของเมนูนี้คือ
พระเอกของเมนูนี้คือ อ่าอ่า
กวานเนี่ยนะเขาบอกว่าช่วยขับพยาธิออกจากผิวหนัง
อ่า
เอามาจากไหนรู้ไหม
เอามาจากไหนครับ
เอามาจากไหนโอเคจากนี้ครับ เป็นไง
แมว
ที่โอเอซิสนี่เขามีคล้ายๆกับสมุนไพรต่างๆนานาเห็นไหมครับถั่วลิสงถั่วพูมะนาวขิงแก้อะไรแต่ว่ากวานเนี่ย
โอ้ อ่าพริกแค่อะไรทุกอย่าง กระวานนี่อยู่เนี่ย
หลังจากเราไล่พยาธิเสร็จแล้วเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องเพิ่มความอ้วนหน่อย
ก็คือ
ไก่กวาน
ไก่กระวาน
เป็นไง
รวมกันเป็นเมนูนี้เรียกว่า
เมนูแล้ว ไก่กวาน
ไก่กระวาน
เราสตาร์ทเลยแล้วกัน
โอเค
นี่ น้ำมันครับใช้น้ำมันพวกพืชหรือว่าน้ำมันรำข้าวที่แบบว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็
ชอบ
ทนความร้อนสูงนะครับ พริกแกง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนแอบแอบชิมสดๆเออแอบชิมสดๆ
อะไรอีกัน สกัดดาวรุ่งจริงเลย
อันนี้ไม่ตกพื้น
เผ็ดว่ะเผ็ดเผ็ดใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอใช้ได้เหมือนกันเหรอ
นะครับท่านผู้ชมเข้าเรื่องแล้วกันนะ
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยววันนี้นอนนี่เลยเพราะว่าไม่เสร็จสักที ครับก็ พริกพริกแกงที่เราจะมาผัดกับไก่เนี่ยฮะกับเมนูนี้คือคล้ายๆกับพริกแกงป่า ท่านผู้ชมเราก็จะผัดกับ พริกแกงลงไปน้ำมันก่อนนะฮะ
กับน้ำมัน โอ้โห โอ้โห อยู่ต้นลมก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ได้เนี่ยพอได้อยู่ตามด้วยไก่นะ
โอ้ขอไก่เลยเด็ อ่า ก็สลับหน่อยฟึบ
วึบ ดูมันแห้งๆไหม
เอาน้ำลงไปหน่อยแล้วกัน
อ่าน้ำลงหน่อยนะอ่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ไก่เราก็ดูหน้าตาใช้ได้ไหมฮะดูดีไหม น่ารับประทานอย่างมากนะครับโอเคหลังจากนั้นแล้วก็จะ
เริ่ม เริ่มปรุงรส
มาปรุงรสนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มีเครื่องปรุงสำคัญสองอย่างก็คืออย่างแรกก็คือน้ำปลาที่ดีนะฮะน้ำปลาที่ดีเนี่ยจะมีลักษณะแบบเงางามแล้วก็เข้มข้นในตัวเนื้อน้ำปลานะฮะแล้วก็จะมีกลิ่นที่หอม หอมปะ
หอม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 
คือถ้าทำจากปลาสดเนี่ยกลิ่นมันจะออกนวลๆแล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะครับอร่อยด้วยดีกับสุขภาพก็จะใส่ ปลาลงไป
โอเคแล้วตามด้วย
ซอสหอยนางรมครับซอสหอยนางรมนี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับซอสหอยที่ทำจากหอยนางรมแท้ๆก็กลิ่นจะออกนวลๆนะเห็นไหม
ซอสหอย เมกาเชฟ อ่า อ่า
ออกแบบ ใส่น้ำตาลแค่เพียงเล็กน้อยพอนะครับ ตอนนี้เราก็ คลุกคลิกฮะเห็นไหม
กุกกิกอ่า
ไม่ดูแห้งเกินไปใช่ไหม
อ่า แหม
สีสันเป็นไง
ใช้ได้เลย นี่ แต่กินอย่างนี้ยังไม่อร่อยเพราะเรายังขาดพระเอก
พระเอกของเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระเอกตัวจริง นะเดี๋ยวอีกหน่อย
ขอน้ำเพิ่มได้ไหมครับพี่ครับขอน้ำเพิ่มได้ไหมครับ ครับ น้ำไม่พอ
นะไม่พอ
คือการที่เราจะผัดกระวานเนี่ยมันต้องมีน้ำออกชุ่มๆหน่อยแล้วมันคล้ายๆกับทำให้ผักมันแบบ
อ่า อ่า ซึมเข้าไปอ่า
ซึมเข้าไปแล้วมันจะนุ่มขึ้นง่ายอ่าเป็นไงแท็กติกใช้ได้ไหม
เออ เทคนิคเหลือเฟือ
พอน้ำปุ๊บเรานี้เอากระวานลงนะ
ตามตามพระเอกลงมาพระเอกตามไปลุย
พระเอก ลงเลย พอไหม
พอพอพอ
พอนะ โอเคอู
โอเค
ทำหน้าที่หน่อย
อ่ะ
อ่ะเริ่มใส่เลยใบมะกรูดนี่ก็จะมีพริกไทยอ่อนนะครับ
ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน
อ่าพริกไทยอ่อนก็ลงไปเลยนะครับ
อ๋อเน่เน่แก้แก้ลมอะไรอัมพฤกษ์อะไรเนี่ยกึกกึกกึก
ท่านผู้ชมครับ โทษนะครับอ่าคนนี้เขาได้แล้วนะครับ
นี่นี่นี่
นี่อ่าดูตำแหน่งก่อน
นี่นี่นี่ ปาบแม่
พริกไทยอ่อนช่วยบำรุงธาตุ แล้วก็จะมีพริก
พริกชี้ฟ้าครับ
ชี้ฟ้านะครับล้างให้สะอาดแล้วก็หั่น
ปับ
ทางยาว มันจะออกคล้ายๆผัดฉ่าแต่ไม่ต้องใส่กระชายครับท่านผู้ชม
อ่า
อ่าเป็นไง
โอ้โห
ดูดูเด็ดใช่ไหม โอเคครับตอนนี้ น้ำหน่อยเริ่มแห้ง
อืมชอบเหลือเกินนะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ย
ใช่
อื
โอเคครับตอนนี้เราก็
มเร็วเร็วเร็ว
เสร็จบริบูรณ์แล้ว
เร็ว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 
โอ้ทำหน้าที่ดิ
เดี๋ยวก่อน
จัดจานมาแล้ว
อยากจะชิมเลยอ่ะอย่าเพิ่งใส่จานได้ไหม ปั๊บ อืมร้อน
ร้อน ร้อน
มันร้อน มันมีกลิ่นมันมีกลิ่นมีกลิ่น
ร้อนมาก คล้ายๆกับ
มีกลิ่นสมุนไพรทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
รสชาติดีครับ
แต่ว่าดีกับสุขภาพนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
โอเคครับท่านผู้ชมก็หน้าตาไก่กระวานจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมเหมือนผัดฉ่าไหมแล้วก็มีกลิ่นที่แบบว่าเหมือนกลิ่น
โอเค
herb กลิ่น
อ่ากินสมุนไพร
สมุนไพรต่างๆขึ้นมาแล้วดีกับสุขภาพด้วยแล้วก็การที่ใช้ไก่เนี่ยมันไขมันอะไรเราก็เอาออกก่อนหนังเหนิงอะไร
ใช่ ใช่
แล้วดีกับสุขภาพมากครับเมนูนี้
เมนูนี้
ขอแนะนำ
ขอแนะนำขอแนะนำ
จากใจอูก็หนึ่งนะครับ
ครับผม
โอเค
โอเค
งั้นวันนี้เนี่ย ยังไม่จบแค่นี้ยังมีอีกเมนูหนึ่งอ่ะ
ยัง มีอีกเหรออืมนี่
ช่วงสองเลยไหมกระโดดทีเดียวเลย
เมน กระโดดปุ๊บเลย
อ่ะโอเคงั้นหนึ่งสองสามอุ๊บ
สองสาม